นะต่อไปไปติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ผลการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ครับรวมถึงดาวเด่นนะจากฉลามเยาวชนเกมส์นะครับก็เป็นกีฬาอะไรจากจังหวัดไหนไปติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
พิชยดาสายทองนักวิ่งสาวจากจังหวัดสงขลาคว้าเหรียญทองวิ่ง 3,000 เมตรหญิง ฉลามเยาวชนเกมส์วันนี้ครับ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ที่จังหวัดชลบุรี วันนี้ชิง 106 เหรียญทอง ช่วงเช้าพาไปดูกรีฑา วิ่ง 3,000 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ พิชยดาสายทองสาวน้อยจากจังหวัดสงขลากับดารินใจอ่อนเจ้าของเหรียญทองแดงราชบุรีเกมส์จากกาฬสินธุ์ฉีกหนีกลุ่มขึ้นนำตั้งแต่รอบแรกจนกระทั่ง2รอบสุดท้าย พิชยดาสายทองแซงขึ้นนำก่อนจะเข้าเส้นชัยคนแรกที่เวลา 11 นาที 18.04 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองเหรียญเงินดารินใจอ่อนจากกาฬสินธุ์และเหรียญทองแดงรจิตศรีบงกฎทองแก้วจากเชียงใหม่ ส่วน Extreme ที่สวนสุขภาพเกาะลอยศรีราชาประเภทฟรีสไตล์แพสลาลมรอบชิงชนะเลิศธนกิจจันทวันโนกับพิตินันมานิตคู่จากจังหวัดสงขลาโชว์สเต็ปแดนซ์ประกอบเพลงได้อย่างพร้อมเพรียงผิดพลาดน้อยที่สุดคว้าเหรียญทองไปครองเหรียญเงินเป็นของคามินอินสว่างกับพนพรมานะพิทักษ์พงศ์จากราชบุรีและเหรียญทองแดงกรพัฒน์พินทองกับการสิรินาคาพิทักษ์สิริสุขจากจังหวัดตราด ยกน้ำหนักในรุ่นน้ำหนักตัวไม่เกิน 67 กิโลกรัมชายชิงกันทั้งหมด 3 เหรียญทองในท่า snatch clean and jerk และคะแนนรวม ปรากฏว่าจอมพลังหนุ่มจังหวัดเจ้าภาพชลบุรีอาทิตย์แซ่หยางโชว์ผลงานยอดเยี่ยมเหมาคนเดียว 3 เหรียญทองโดย snatch ยกได้ 106 กิโลกรัม clean and jerk ยกได้ 131 กิโลกรัม น้ำหนักรวม 237 กิโลกรัมส่วน 3 เหรียญเงินเป็นของจิรพงษ์ยอดสารจากสุราษฎร์ธานีและ 3 เหรียญทองแดงเป็นของนันทวุฒิพวงบุปผาจากนครสวรรค์ ดาวเด่นฉลามเยาวชนเกมวันนี้พาไปดูกีฬาตะกร้อในประเภททีมเดี่ยวหญิงของจังหวัดนครปฐมซึ่งปีนี้กลับมาทวงความยิ่งใหญ่คืนได้สำเร็จหลังจากที่ราชบุรีเกมเสียแชมป์ไปให้กับสาวเมืองนนท์นนทบุรี น้องหลิงหลิงปาริดาสีเงิน ตัวเสิร์ฟคนเก่งวัย 16 ปีคือจิ๊กซอว์คนสำคัญที่นำความสำเร็จกลับสู่สาวนครปฐมในกีฬาเยาวชนแห่งชาติหนนี้ ปัจจุบันน้องหลิงหลิงปาริดาคือตัวเสิร์ฟที่น่าจับตามองคนหนึ่งในวงการตะกร้อหญิงโดยลูกเสิร์ฟที่หลากหลายทั้งหนักทั้งเบา จนมีชื่อเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติแล้ว
แมตช์แห่งชาติที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเล่นเต็มที่มากแล้วก็สู้กับพี่ๆทีมชาติพี่ๆรุ่นใหญ่ได้ดีมากๆค่ะ ก็จะพัฒนาตัวเองทำศักยภาพให้สู้พี่ๆเขาให้ได้ แล้วก็จะขึ้นไปเล่นทีมชาติให้ได้ค่ะ ได้หลายอย่างค่ะ ได้การซ้อม ได้ สมรรถภาพ ได้เรียนรู้สิ่งทักษะใหม่ๆ จากพี่ๆเขาจากโค้ชค่ะ
จุดแข็งของหลิงหลิงเนี่ยเขาเป็นต้องบอกว่าเป็นนักกีฬาที่มีวินัย ในการซ้อมทุกอย่างทำเป๊ะหมดนะครับแล้วเวลาเล่นในสนามเขาช่วยทีมได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมลุกโดยเฉพาะเกมลุกเนี่ยลูกเสิร์ฟเขามีประสิทธิภาพนะสามารถเสิร์ฟเป็นแต้มได้ตลอดครับผมด้วยการที่ผมคลุกคลีกับหลิงหลิงมานะครับด้วยระเบียบวินัยของเขาด้วยการฝึกซ้อมของเขาผมมองว่าอนาคตหลิงหลิงน่าจะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเพราะปีนี้เขาเพิ่งอายุ15แล้วเข้าไปเก็บตัวในทีมชาติชุดใหญ่นะครับได้มีโอกาสซ้อมกับรุ่นพี่ได้มีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์และด้วยผลงานของเขาที่ต่อเนื่องมาตลอดผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในอนาคตครับ
ด้วยวัยเพียง 16 ปีและมีชื่อเข้าแคมป์ทีมชาติไทย เชื่อว่าจะช่วยเสริมเขี้ยวเล็บให้กับน้องหลิงหลิงปาริดาศรีเงินได้เก่งขึ้น และสามารถก้าวไปยืนแถวหน้าในตำแหน่งตัวเสิร์ฟ ขึ้นมาแทนรุ่นพี่ทีมชาติปัจจุบันที่กำลังโรยลาไปได้อย่างแน่นอน สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉย รายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ